สวัสดีครับ ผมนายรัชนนท์ จันทร์ซุ่ย รหัสนักศึกษา 67200231ขณะนี้ผมกำลังศึกษาอยู่คณะวิศวกรรมศาสตร์สาขาวิศวกรรมเครื่องกล ภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2568 รหัสวิชา 11126013 รายวิชา Computer Aided Design ครับวันนี้ผมก็จะมาทำตัวชิ้นงานตัว 3D Future นะครับเป็นตัวชิ้นงานตัวที่ 15 นะครับตามรูปที่ผมเปิดให้ทุกคนดูอยู่แล้วนะครับ วันนี้เราก็จะมาทำตัวชิ้นงานชิ้นนี้นะครับ ถ้าใครพร้อมแล้วก็ไปเชิญรับชมวิธีการทำได้เลยครับเมื่อคนเข้า Solid มาแล้วนะครับ ให้กดที่ Part นะครับแล้วก็ไปที่ Sketch นะครับ แล้วก็ Sketch นะครับ เลือก Line นะครับ เลือก Top Plane นะครับ แล้วก็ Sketch ออกมานะครับ คลิกที่จุด Origin นะครับ ลากขึ้นนะครับ มาลากฝั่งนี้นะครับ แล้วไปขวานะครับ แล้วก็ลากมาตรงนี้แล้วกด A นะครับ ส่วนมันครับ แล้วก็ลากมาแล้วได้เป็นแบบนี้แล้วก็ Smart Dimension บอกขนาดตัวนะตอนนี้เป็น 90ครับ เส้นนี้นะครับเป็น 10ครับ ผ่านนี้แล้วก็ ไปที่ Feature นะครับ แล้วก็ Extrude นะครับ ใช้เวลานะครับ ใช้30นะครับ ที่ถูกต้อง แล้วก็ไปที่ มาสเก็ตตัวนี้นะครับ ก็สเก็ตนะครับ แล้วก็ ใช้ลายนะครับคลิก ลากขึ้นไปนะครับ พอแบบนี้แล้วก็ ลากลงนะครับต่อซื้อนะครับ คำสั่งลายนะครับ จุดนี้ก็ ลากมาเป็นตรงนี้แล้ว จุดนี้นะครับ ก็ Smart Dimension นะครับ จุด เส้นนี้ถึง เส้นนี้ ก็10ครับ ก็จากเส้นนี้จึง เส้นนี้ประมาณ 10นะครับ พอครับ เส้นคลิกเส้นนี้จาก เส้นนี้นะครับ60ครับ ก็ตอนนี้เราเป็น 30 แล้ว ก็ขอผมก็ใช้คำลาย ขึ้นจุดนี้กับ จุดนี้นะครับ ได้ครับ ก็ เลือกจุดนี้ก็ จุดนี้เราเลือก consider มาว่าจุด แล้วก็ ไปใช้จริงนะครับ กดโพสเนะครับแล้ว ตรงนี้นะครับไปที่ลายนะครับ คลิกจุดนี้มาถึง จุดนี้นะครับ พอเลือกจุดนี้ ลงมาเป็น คอลิเนียนะครับ แล้วก็ คลิก ตรงนี้เป็น ตัว connection นะครับ แล้วก็ออกจากสเก็ตนะครับไปที่ฟีเจอร์แล้วก็โชว์มา โชว์กลับด้านนะครับเป็น90นะครับ เราคลิกถูกนะครับ ตัว surface นะครับ ทำไปที่คำสั่งลายนะครับ แล้วสร้าง นี้นะครับ เราสามารถ dimension จุดพอ จุดนี้ แล้วก็ จุดนี้นะครับ แล้วเราใช้ smart dimension เส้นกับ ซิมซิม แล้วก็ออก กดสเก็ตนะครับแล้วก็ฟีเจอร์แล้วก็ extrude นะครับ ตรงนี้นะแล้วก็ไปที่ ใช้คำสั่ง Hub to Surface นะครับมาคลิก Surface นี้ครับก็ คลิกถูกครับแล้วก็ชิ้นงานของเราแบบนี้นะครับ จากนั้นเราก็ไปที่ Save As นะครับ Save ตัวนี้เป็น15นะครับ Save นะครับ แล้วต่อไปไปที่ New แล้วก็เลือก Template แล้วกดโอเคนะครับ แล้วก็ไปที่ View Parent นะครับตัวนี้นะครับ แล้วก็ เลือกเป็น Light Plane มาก่อนนะครับ ก่อนลากเข้ามาตอนนี้นะครับ แล้วกด ESC นะครับแล้วก็ไปที่ View Parent นะครับแล้วก็ลาก Isometric มานะครับ แล้วก็ลาก ตัว top มาครับว่า เปลี่ยน Sheet Property นะครับเป็น3 ต่อ 3ครับ คลิกที่เส้นนี้นะครับแล้วก็เปลี่ยน รู control เป็น1ขอไทยนะครับที่ ครับ แล้วก็ เราบอกตรงนี้ตรงนี้นะครับแล้วก็ จุดนี้นะครับ จุดนี้นะครับบอกต่อไป นี่ก็ จุดนี้นะครับ30ครับ แล้วก็ นี่นะ ก็ นี่ก็ ส่วนนี้นะ ก็ เส้นนะครับ แล้วก็ มันจะเส้นนะครับ ตอนนี้นะครับแล้วก็ เส้นนี้จะ ขอแบบขอเส้นนี้นะครับ เป็นนะครับก็ เส้นนี้นะครับ อันนี้นะครับ ก็เส้นนี้กับเส้นนี้นะครับ ก็เส้นนี้กับ เส้นนี้นะครับ จุดแล้วก็ ก็เลือกช่องนี้ครับ ก็ จุดนี้นะครับ แล้วก็ ไปที่ Sheet Format นะครับแล้วก็ Sheet Format นะครับแล้วเปลี่ยนตัวนี้เป็น 3D นะครับ 3D Feature นะครับคุณ เติม ที่15นะครับ พื้นที่วางนะครับเราเปลี่ยน Drawing Number ตัวนี้เป็น PD-15 นะครับ ก็จากตัวนี้นะครับ แล้วก็ มาที่ Zoom to Sheet นะครับแล้วก็ไปที่ Save นะครับ Save As นะครับ Save ตัวชิ้นงานตัวที่15 แล้วก็ไปที่ อีกรอบนะครับ save as save เป็นรูปนะครับก็ตัวนี้เป็น JPEG นะครับแล้วก็ save นะครับ เราได้ก็ ตัวชิ้นงานตัว 3D Feature ตัวอย่างที่ 15 ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าใครชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe และกดแชร์ด้วยนะครับ ใครมีข้อสงสัยตรงไหนก็คอมเมนต์ไว้ล่างคลิปนะครับ เดี๋ยวผมจะมาตอบให้นะครับ ก็สำหรับ คลิปนี้มีเพียงเท่านี้ครับสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ